โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะอยู่กับผม FKLzz นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Sausage Man นะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาไปดูโหมดใหม่ใน Party Arcade นะครับโหมดใหม่เป็นไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยครับ
ใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็ว ต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile พับจีไส้กรอกหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมาย มีโปรโมชั่นให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ Let's go.
โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูโหมดใหม่กันนะครับทุกคนว่าเป็นโหมดยังไงนะครับเป็นโหมดอะไรแบบไหนนะให้ทุกคนมาที่ Party 2 Arcade นะครับตอนนี้จะมีโหมดใหม่ที่เข้ามานะครับเป็นโหมดดวลปืนต่อสู้ 2v2 นะครับสังเวียนยามค่ำคืนนะครับโหมดนี้ผมไปลองเล่นมาครับมันจะไปอยู่ในที่ที่หนึ่งที่เหมือนคล้ายๆผับเลยนะทุกคนนะแสงสีแบบสวยมากเลยผมไปลองเล่นมาแล้วครับถือว่ามันมากนะทุกคนนะจะมีฝั่งศัตรูและฝั่งเรานะฝั่งละ2คนนะและจะมีปืนที่เปลี่ยนไปตามรอบนะครับแต่ละรอบนะครับเราจะได้ปืนที่ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนโอเคฮะทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด 2v2 แล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเล่นยังไงนะ ก็จะมีฝ่ายเรากับฝ่ายเขานะมี2ฝ่ายนะครับก็ฝ่ายละ2คนนะครับทุกคนรู้สึกว่าแบบนี้ดูสวยมากนะเหมือนอยู่ในผับเลยนะแบบสวยมาก ก็มีฝ่ายพันธมิตรกับฝ่ายศัตรูนะครับ เซตแรกที่เราจะได้ก็เป็นเซตยูซี่นะทุกคน เดี๋ยวเราไปยิงกันเลยครับ เหมือนศัตรูจะโยนสโมกใส่เรานะ ไปหนึ่งตัวนะครับทุกคน อ้าวเรียบร้อยครับตาแรกเราชนะนะ ต่อไปนะรอบที่2นะเราจะได้เวกเตอร์นะครับทุกคน รอบนี้เขาน่าจะโยนระเบิดมานะครับ เดี๋ยวผมดักรอตรงนี้เลยดีกว่า เฮ้ยเขาวิ่งไปตรงนั้น เฮ้ยผมตกข้างล่างว่ะ ผมต้องขึ้นไปหาเพื่อนกันนะ เรียบร้อยนะครับรอบที่2เราชนะนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ match point นะครับทุกคนนะโอ้โหรอบสุดท้ายได้ธนูนะครับทุกคน ไปกันต่อเลยฮะ โอ้ยโหเราโดนตัวเองฮะทุกคน เรายิงตัวเองตายครับรอบนี้ พลาดมากเลยฮะ โอ้โห รอบนี้เราสู้ไม่ไหวนะผมดันไปฆ่าตัวเองตายนะครับทุกคน <laughs> รอบนี้เราได้ไซก้านะครับ อ้าวเราฆ่าได้หนึ่งตัวนะครับ อยู่ฝั่งเพื่อนอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับทุกคนนะ เราแชมป์มาทุกคนเรียบร้อยฮะ เราได้ MVP มาด้วยนะครับทุกคนโอเคฮะทุกคนนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมตช์ที่2กันแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราจะไปจัดทั้งหมด3แมตช์นะครับทุกคนนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศก่อนนะครับทุกคนรอบนี้ผมไปเซตค่าปุ่มระเบิดขว้างระเบิดอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ไอ้รอบแรกเราลืมนะครับเราเลยไม่ได้ขว้างระเบิดขว้างไฟกับเขาเลยนะ โอเคนะทุกคน ป่ะลุยฮะทุกคน เฮ้ยรอบนี้ได้ M4 มานะครับทุกคนนะ ได้ระเบิดมือมานะครับรอบนี้ เราต้องระวังตรงนี้นะครับทุกคนเขาชอบปาระเบิดมานะครับ เหมือนเขาจะไม่ขยับเลยนะครับ เอาเขาไปหาเพื่อนแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  ตอนยิงเราแหลกมากทุกคนเกมกับค้างอะ
Spot an enemy.
เรียบร้อยครับทุกคนนะสเต็ปนอนยิงฮะ รอบแรกเราชนะนะครับ รอบนี้เราได้ AK มานะครับ เราได้ option ระเบิดมานะครับรอบนี้ สูตรเดิมเลยครับทุกคนนะ ระวังตรงหน้าต่างให้ดีนะครับ อุ้ยเราปาใส่ตัวเองฮะ รอบนี้ ระวังระเบิดเราด้วยนะทุกคน เขาวิ่งมาตรงนี้ครับ
Spot an enemy.
โอเค เพื่อนเขาตายฮะ โอเคสเต็ปนอนยิงเหมือนเดิมครับทุกคน รอบนี้เราก็ยังชนะอยู่นะฮะ โอ้โหรอบสุดท้ายเราได้ธนูนะทุกคน ธนูหัวระเบิดเป็นอะไรที่ยิงยากมากครับ รอบนี้เราได้สโมกมานะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับทุกคน ผมโดนเขายิงฮะ รอบนี้เราได้ VSS มานะครับ ได้ระเบิดไฟมานะครับรอบนี้ เขาปาไฟมานะครับปาไฟมาดักเรานะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เราได้แชมป์อีกแล้วครับทุกคนรอบนี้ เราก็ได้ MVP เหมือนเดิมนะครับรอบนี้ได้2รอบแล้วครับ โอเคครับทุกคนนะเราก็เข้ามาอยู่ในแมตช์แล้วครับอันนี้ก็จะเป็นแมตช์ที่3ของเรานะครับ วันนี้เราจะได้แชมป์อีกหรือเปล่านะเหมือนผมจะเจอทีมเดิมหรือเปล่าใช่ไหม ผมเจอทีมเดิมหรือเปล่า ผมน่าจะเจอทีมเดิมนะ ใช่เลย อ๋อใช่ครับเจอทีมเดิมนะครับทุกคนนะ โอ้โหรอบนี้เราได้100 นัดนะครับแล้วก็ได้ option มาเป็นระเบิดนะครับ ค่อนข้างจะเดินช้านะครับผมปาระเบิดไปก่อนเลยแล้วกันนะ ระวังตรงหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ ประตูชอบโยนมานะ มีคนมาข้างหลังเราหรือเปล่า โอเคครับ โอเคฮะรอบนี้เรายังได้นะรอบแรกนะ รอบนี้เราได้100 นัดมานะครับ option นี่เป็นระเบิดมือกับ smoke นะ ปาระเบิดไปก่อนนะครับปา smoke ไปฮะ เหมือนเขาจะไม่ปา option มาฝั่งนี้อุ๊ยเพื่อนเราโดนนะ เหมือนเขาจะเห็นเรานะ โอเคนะทุกคนนะ step นอนกระโดดฮะ เรายังได้เหมือนเดิมนะ โหยรอบนี้เราได้ลูกซองนะครับ option เราได้ snowball กับกำบังเรานะ ผมปาไปแล้วกัน2ชิ้นเลยนะ อุ้ยอุ้ยผมโดนแข่งครับทุกคนเวรกรรมแล้ว โอเคนะทุกคนนะจบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ยังได้ MVP เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็จบไป3แมตช์นะครับเราชนะทั้ง3แมตช์เลยนะครับทุกคนถือว่ามันมากเลยนะครับทุกคนนะในโหมด 2v2 นะครับมันเป็นบรรยากาศที่เหมือนอยู่ในผับนะแสงสีตอนกลางคืนนะครับถือว่ามันมากนะครับโอเคก็จบเกมไปที่เรียบร้อยนะในโหมดใหม่ 2v2 Party Arcade นะโหมดใหม่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ